เอาไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด อันไหนที่ผมชอบทานผมก็จะทาน อันไหนที่ ไม่ค่อยได้ทานก็เดี๋ยวไปขายแล้วก็ซื้อเบียร์นะครับรักทุกคนนะครับ ครับผมให้กูแล้วของกูนะครับ นะอย่าต่อรองนะครับของกูนะครับเลิฟๆครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เนี่ย ผมใจว่าโคกหินแต่ว่าน้อยเกินไป มีครกใหญ่กว่านี้ไหมนะครับขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวจะ เอาไปทำอะไรก็เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ ให้มาแล้ว มันก็เป็นของผมไม่ใช่ของคุณ อย่าเสอะมาบอกกู เพราะกูไม่ของจริง เอาควยไปกินไอ้สัตว์ โอเค
อันนี้ภาษาไทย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 แล้วน้อยเลย
ทีมงานก้องห้วยไร่กำลังแพ็คของบริจาค
มันบ่
อืม
ครับ
มันบ่แหกหนีได้
อุ้ย บุญบุญนี่มันมุ้ยมุ้ยไผปันแจกมันบ่แหกคือได้คือไม่ผ้ากลางดอกพี่น้องเลย อืม คือจังเขากินเขาเขากินเขาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มของผู้นั้นผู้บ่กินดอกพี่น้องเอ้าเก็บไปพี่น้องสร้างบุญสร้างอันนี้เป็นของรางวัลจากกัน ไอ้
เอฟ ซี ก้องห้วยไร่
เอฟ ซี กล่องไว้เลยครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยพากัน มาบ่ดอกแล้วก็แยกเป็นนี้จังซี่มันจังซี่เอาให้พี่น้องง่ายพี่น้องครับ
แจกครับแจกแบ่งปันกันครับ
แจกพี่น้องไป แบ่งปันกันไปครับพวกผมอิ่มแล้วแหละ
มีเงินนำยี่สิบบาท
เออ
ผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
เออถุงนั่นนะครับ
ที่ที่บ่บอก ตรงนั้น
โอเคครับ
อืม
ขั้นครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ ศูนย์บอยขาวนะครับยินดีต้อนรับก้องห้วยไร่กับศิลปินศิลปินเบลคณิษฐานะครับ มาแจกนะครับ
เอากินเลยกินเลยดิ
ผลงานเพลงโยที่
โอ้ my god เอาอยากกันลูกเอาไปลูกไปไปเจ้าตัวไหน เอากระสอบสายลง
หนูไม่รู้จักได้ไง อีหลาเขาไปเขียนแล้วกล้องห้วยไร่แล้วลูกเด้อ
เขาไปเอาลูกเขาไปเอาไป เขาไปเอา
เอาละเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยว ครับ โอ้ ไปครับไปต่อครับวันนี้
เรางานเดิม
ครับ ของขวัญจาก หัวหน้าครับอ้าวอีหนุ่ม
หัวหน้ากล้องห้วยไร่
สวัสดีครับโอ้ผู้หลักผู้หลักผู้เพื่อน
ค่ะ
ผู้เดียวเลย
โอ้ยหลานสาหลายสอง
ทุกครับก่อนทุกจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อน
ทุกจ้า
นะ ครับ
เอารับขนมเร็วๆมาเอาขนมก่อน
ไปเร็ว ขนมเร็ว
ขนมขนมดูนู่นนู่นดูดูน้าเขานู่นลูก
อืม โอเคครับ
ขนมจากที่งานก็ต้องเลยครับผม
เอาละเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยว ครับ โอ้ ไปครับไปต่อครับวันนี้
เรางานเดิม